สวัสดีค่ะ วันนี้คุณยายพามาชมอีกค่ะ เจ้าทองขาวกับลูกค่ะ อยู่ต้นนี้ เขาไม่ไป เขาไม่ไปหาคุณยายทางโน้นเลย เขาจะอยู่แต่ที่เดิม คุณยายก็เลยตามมาถึงที่ค่ะ เนี่ย เนี่ยเจ้าทองขาว เนี่ยเนี่ย มีนกเอี้ยงด้วย มีนกกำลังบินมา แต่คุณยายก็จะให้ขนมเขาก่อน เจ้าทองขาวนี่ไงลูกเขา เดี๋ยวคุณยายให้ดูนะคะ เดี๋ยวให้ดูลูกเขา นะนะนะ อยากลงมาค่ะนะดูนะเขาจะกล้าไหม วันก่อนนะเขาป้อนอาหารให้ลูกด้วย น่ารักมาก คุณยายก็เลยมาดูเขาอีกวันนี้ นี่ค่ะนี่ ตัวลูกเขานี่เล็กๆ ลูกเจ้าทองขาว วันนี้ฝนก็กำลังจะมา ดูค่ะ ฝนจะมาแล้ว ดูนะ เจ้าตัวเล็กจะกล้ามาไหม เพราะว่ามีนกเอี้ยงค่ะ มีนกเอี้ยง โอ้ย คุณยายโยนไม่ถึงเขา น่าสงสารเขานะคะ เนี่ย ตัวแม่เขาผอมเลย หาอาหารได้ก็ให้ลูกวันนั้นน่ะ โอ้ คุณยายเห็นภาพแล้ว ประทับใจมากเลย ลูกก็มากินขนมกับแม่ เนี่ย แต่นกเยอะนะคะ นก วันนี้ดูดูดู โอ้ย สงสารเจ้าทองขาวจังเลย จะได้กินอิ่มไหม นกเยอะค่ะ เนี่ย อันนี้ไหมคะ ไปแล้ว ไปแล้วลูกเขา โอ้ กินผลไม้ คุณยายก็มัวแต่โยนขนม กล้องก็สาย เจ้าทองขาว แต่ก่อนคุณยายอยู่ไกลขนาดไหนเขาก็ตามไป แต่นี่ โอ้ย ดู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  ไม่ทันเลย ไม่ทันเลย อันนั้น โอ้ย ทันไหม ทันไหม อะไร อันแหละ กินนิดนึงก็ยังดีกว่าไม่ได้กิน <laughs> ได้แล้ว ได้แล้ว ได้อาหารแล้วค่ะ น่ารักจัง เดี๋ยวคุณยายให้เขาอีกปั๊บ อันแหละ ดีมาก ดีมาก ดูลูกเขานะคะ กินผลไม้อยู่ กินผลไม้อยู่ตรงนั้น ผลไม้ป่า นะคะ แต่ที่จริงลูกเขามีสองตัวนะ ที่จริงอะ ลูกเขามีสองตัว ปั๊บ ไม่อยากโยนเยอะค่ะ ให้เขาอิ่มก่อน เอ้า ได้ผลไม้ป่ามากิน นั่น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  ไม่อยากโยนเยอะโยนเยอะนกมาเยอะ เอาเอาเห็นไหมเห็นไหมเห็นหาเจอไหมหาเจอโอ้ยหาไม่เจอ โอ้ย เอ้า โดนหัว โอ้ไปโน่นแล้ว นู่นนู่นค่ะนู่นนู่น นู่นเห็นไหมลูกเขานะเล่นเล่นกันอยู่นั่นนะ เล่นกันอยู่ข้างบนนะคะสองตัวน่ะ นั่นแหละ ที่คุณยาย <laughs> เก็บภาพวันนั้นนะคะ น่ารัก คุณยายจะไปนั่งตรงโน้นดีกว่า เขาไม่กล้ามาตรงนี้ เขาก็จะกินอยู่ทางโน้น คุณยายเดินมานี่ค่ะ ลูกเขาชอบมาต้นนี้ ต้นนี้ นี่ ต้นนี้ค่ะนี่นี่ใกล้ๆคุณยายนี่ลูกเขาชอบมา คุณยายก็จะมาดักดูว่าเขาจะมาไหมแล้วจะให้อาหารเขาตรงกิ่ง ต้นไม้นี่ค่ะ นะคะลูกกำลังวิ่งมาหาแม่เห็นไหมคะ นะ อืม นะ เขาจะวิ่งวิ่งมาเอาอาหารกับแม่ นะเห็นไหมคะ นะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนะแม่เขาก็จะป้อนนะคะ แม่เขาก็จะป้อนเห็นไหมเจ้าทองขาวอยู่กับลูก นะนะนะ เห็นไหมคะ ภาพที่น่ารักจริงๆเจ้าทองขาวอยู่กับลูกวันนี้ วันก่อนคุณยายก็เห็นค่ะ วันก่อนก็เอ้าน่ารักมากเลย เล่นกันจิ๋วจี เห็นไหมคะ นะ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  นั่นเห็นไหมคะนะ นั่นป้อนอาหารกันอีกแล้ว นั่น ป้อนอาหารกันอีกแล้ว เจ้าทองขาวน่ารักมากเลย ค่ะ อืม อืม จะมาไหมดูนะคะ จะมาไหม เจ้าทองขาวเจ้าทองขาวมาทางนี้เร็วมาทางนี้เร็ว มาทางนี้เร็วเอาอาหารให้กันอีกแล้วค่ะเห็นไหม อาหารให้ลูกอีกแล้วน่ะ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  วีน่ารักมากเลยค่ะ อืม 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 อยู่กับลูก คุณยายโยนอาหารตรงนั้นเยอะค่ะเขาก็เลยหา นกมาทางนี้หมด คุณยายหลอกนกมาทางนี้ และเขาก็ได้กินอาหารทางนั้น ไม่งั้นเขาไม่มีโอกาสได้กิน ดู ดูค่ะ นี่น่ารักมากเลย นี่คือลูกเขาตัวที่สอง กำลังวิ่งมาหากันเห็นไหมคะ ชึบ นี่กลัว นี่ค่ะ เนี่ยวิ่งมาหากันแหละเนี่ย เนี่ย เดี๋ยวเขาก็ตามลูกมาเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าทองขาวก็ตามมา เขาไม่ก็ห่างลูกเขาช่วงนี้ผอมหมดเลย เจ้าทองขาวแต่ก่อนสวยๆ อ้วนๆตอนนี้ผอมหมดแล้ว เจ้าทองขาวอ่ะ <laughs> ห่างกันไม่ได้เลย เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มา นั่นค่ะนั่นเห็นไหม เห็นไหมมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วทองขาว <laughs> เฮ้ยคุณยายไม่รู้จะโยนยังไง โยนไปทางโน้นก็วิ่งโยนมาทางนี้ก็วิ่งนะ นก โอ้โหโอ้โหเจ้าทองขาว อ่ะ อ่ะขึ้นไปต้นไม้ก่อน อืม รออยู่นะคะน่าสงสารนะ ไม่ค่อยได้กินหรอกถ้านกกวนอ่ะ นกจะชอบกวน ลูกเขาเนี่ยกล้ามากนะ ลูกเขากล้า ดูแม่ลูกอ่อนมาอีกแล้วค่ะดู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  มากับลูก เนี่ยค่ะ เนี่ย หิวนะคะนี่ ได้ผลไม้ไปแล้วเนี่ย ผลไม้ป่านั่นนั่น ดูค่ะดู แต่คุณยายยังไม่โยนอาหารเพราะว่า นกจะลุมเขาอะค่ะ นกพิราบอะจะลุมเขา นั่นนั่น นี่ค่ะลงมากินคุณยายเอาไว้กิ่งไม้นี่ค่ะ ลงมากินแต่ลูกไม่มาเลย ลูกไปไหนอ้าวหล่นลงมาแล้วอาหาร ลูกไปไหนนั่งลูกไม่ลงมาเลย นี่ค่ะ เจ้าทองขาวเจ้าทองขาว เจ้าทองขาวฉลาดนะเนี่ยไม่ลงเลย นี่ค่ะ ฉลาดมากวันนี้ <laughs> ลูกไปไหนทิ้งลูกแล้วเหรอ คุณยายนี่ได้อาหารให้เขาอาหารนะคะ ไว้บนกิ่งไม้ไม่ลงเลยค่ะ เห็นไหม ไม่ลงเลย แอบกินเลยค่ะ แอบเลย อ่ะ ที่มีเสียงเด็กนะคะ จะมีเด็กๆมาทัศนศึกษานะคะ นู่นเลยค่ะ จะกลับไปหาลูกแล้ว อิ่มแล้ว นะ นั่น เจ้าทองขาว เจ้าทองขาว เห็นไหมคะ จะกลับไปหาลูกนะ ฉลาดมาก ห่างลูกไม่ได้เลย นะคะ เจ้าตัวนั้นแหละค่ะ น่ะ ทำรังอ่ะ น่าสงสารมากเลยนะ ที่โดนแย่งนะคะ โดนแย่งกาบกล้วยแห้ง นะ ถ้าคุณยายโยนอาหารนะ ไม่มีวันได้กินนะ จะแปะไว้แล้ว จะแปะไว้ตามต้นไม้ให้เขากินนะคะ ถ้าอยากให้เขากิน แต่ถ้าโยนลง ตามผืนที่คุณยายเคยโยน คุณยายก็โยนให้อยู่นก แต่ว่ากระรอกไม่ได้กิน ค่ะ นอนเฉยเลย ทีนี้อิ่มแล้ว นู่น นอนเฉยเลย นิ่งเลยค่ะ เห็นไหม <laughs> ลูกจะท้องขาว นะ เห็นไหมคะ วิ่งวิ่งวิ่งอยู่ต้นเดียวนี่แหละ เขาไม่ไปไหน นี่ แล้วก็จะมาต้นนี้ ลงมาก็ไม่เหลืออะไรแล้ว เดี๋ยวคุณยายจะไปแปะให้เขาค่ะ สงสาร ไม่ได้กิน นกก็จะลุมเข้าไป เขา นะ เห็นไหมคะ นั่น นะ เสียงดัง ได้กินอะไรนั่นนะ เศษผลไม้กำลังกินอยู่ อืม น่ารักจัง ไม่ ไม่ ไม่ไปจากต้นนี้นะคะ จะอยู่ อยู่แต่ต้นนี้ แม่เขาถึงจะไปก็กลับมาต้นนี้ เนี่ย เขายัง อุ้ย นก <laughs> ไอ้ทองขาวจะไปไหนล่ะ นู่น นู่นค่ะ อืม เจ้าทองขาวหนีเที่ยว หนีเที่ยว ฮะ หนีเที่ยวเหรอ ดูค่ะ ดู ดู ดูเขาทำ ดูเขาทำ เหมือนรู้เรื่องเลย หนูไปอีกแล้ว ไปอีกแล้ว เจ้าทองขาว ไปอีกแล้ว ไปอีกแล้ว ไม่รู้จะไปไหนนู่น นู่นก็ <laughs> โอ้ ตรงนี้มีอาหารค่ะ อืม นี่นี่นี่อาหาร มีคนเอาอาหารมาให้เขาตรงนี้ คุณยายนึกว่าเขาจะไปเที่ยวไหน ตรงนั้นก็จะมีมะม่วงค่ะ โอเคค่ะ คุณยายขอเก็บภาพบรรยากาศไว้แค่นี้ก่อน เจอกันคลิปหน้านะคะ คุณยายกับหลานๆจ้า กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยค่ะ คุณยายเก็บภาพบรรยากาศ ไปเรื่อยๆค่ะ ในสวน โอเค บ๊ายบายค่ะ